โอเค ตอนนี้กูก็กลับมาพร้อมกับความร่ำรวย ดูอาหารแมวกูสิมีตั้งแปดร้อยเลยนะเว้ย และตอนนี้กูก็พร้อมที่จะสุ่มแล้วด้วยกูหวังว่าคลิปนี้กูจะไม่เกลือนะ สาธุโอมเพียง สกาละมงคลเฮียก็ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรด ให้คลิปนี้กูไม่เกลือด้วยเหอะ ถึงการเริ่มคลิปแรกมากูจะไม่เกลือก็จริงนะ แต่กูรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังอันเล่าร้อน จากผู้เล่นเก่าอย่างกูแล้ว กูเคยเกลือมาแล้วนับไม่ถ้วน อ้าวเฮียนี่มันการันตีแล้วนี่หว่าแต่ว่ากูไม่ต้องกลัวเกลือแล้วใช่ไหม Yes ยังวัวรอช้าไปเปิดกันเลยดีกว่า สิบเอ็ด กล่องรวดมาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลย ตัวเฮียอะไรเนี่ย ตัวเฮียอะไรเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็เป็นตัวหายากตัวสเก็ตบอร์ดไอตัวนี้กูก็ชอบใช้นะ damage มันแรงอ่ะโอ้โหไอเฮียนี่อย่าเอามาให้กูเห็นเลยกูไม่อยากเห็นมาด้วยซ้ำเนี่ยไอนักธนูเนี่ยไอเฮียไอเปรตเนี่ยไอเฮียไอฮอกอายเนี่ยแม่งยิงใกล้ชิบหายยิงใกล้ไม่พอยิงเบาด้วยแต่แม่งมี damage แรงกับไอพวกตัวที่แม่งบินได้เอาง่ายๆคือมันเอาไว้สอยพวกตัวบินนั่นแหละตัวเปิดหน้าต่างกูไม่เคยใช้มันเลยจริงๆนะกูไม่เคยใช้มันจริงๆโอ้โหซูชิกูเห็นแล้วกูท้อเอ้าเฮียกูได้ตัวเดิมกูได้น้องมาสองตัวแล้ว oh my god กูได้น้องสองตัวเลยสัตว์เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย แล้วก็ super rare อีกอันหนึ่งโอ้โอเค ได้ตัวใหม่มาแล้ว ตัวผีพาย โอเค สรุปผลก็คือกูได้ตัวหายากมาทั้งหมด สาม ตัว ไม่ สอง ตัวดีกว่า อีกตัวนึงแม่งซ้ำนี่ไงอ่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย เป็นตัวละครผีทำอะไรได้จำไม่ได้ แล้วก็นี่แล้วก็ แล้วก็ไอสัตว์น้องน้ำลงมานี่ไอชิบหายกูปัดไม่ได้เฮ้ยลงมานี่หาอะไรวะเนี่ยมันมีวิธีรวมปะเนี่ยรวมอ๋อนี้หมุนหน้าจอหมุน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 อ่าเอามาเลย ยัดเข้าไปโอเคบวกไปหกแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดให้แม่งตันเลยดีกว่า ส่วนพวกมึงที่เหลือนี่เดี๋ยวเก็บไอ้นี่มาแล้วกัน แล้วก็มึงเนี่ยขายเลยสัตว์ส่วนพวกมึงที่เหลือเดี๋ยวกูมาคิดดูอีกทีแล้วกัน ตัวลิงไม่น่าใช้วะแล้วก็ตัวเฮลิคอปเตอร์ที่กูได้จากคลิปที่แล้วซึ่งกูไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ส่วนน้องน้านี่บวกหกและแล้วก็ตัวละครผีที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เป็นตัวละครที่ตีติคีได้ด้วยตีหมู่โอเค อันนี้น่าสนใจแต่คลิปนี้อัปเกรดน้องน้ำให้ เปลี่ยนเป็นน้องน้ำเวอร์ชันโตโอเคกดดูดีขึ้นมานิดนึงแหละ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าไอตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยตอนอัพไปจนเลเวลสิบมันจะเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่โง่ๆมันจะกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเฮลิคอปเตอร์จริงๆ โอเคเดี๋ยวอัปเกรดไปเลยละกัน ถ้าตังค์กูพอนะ กูว่าแล้วตังค์ไม่พอจริงด้วยนะอัปเกรดไอ้นี่ไปด้วย ถือจะแจมอาจจะแจมไม่พออีกแกไอ้นี่ด้วยอัปเกรดเลเวลห้าโอ้โหแม่งเน่าสุดเลย แล้วก็รับ reward มาอันนี้ได้อะไรได้ห้า speed โอเค ไม่ได้ช่วยกูเลย มาไหนดูหน่อยซิว่าตัวมันจะเจ๋งขนาดไหน เรามาถึงเมืองเคนยาแล้วเมืองเฮียเมืองสิงโต โอ้โห แต่ละตัวแพงชิบหายเลยมีอะไรถูกบ้างวะเนี่ย เอาน้องน้ำกูก็แพงอีกตัวนึงแหละ เฮ้ยหยุดตีบ้านกูก่อนดิชิบหาย กูแค่จะลองเงินเนี่ยมึงจะเปิดกูก่อนเลยหรือไงวะแต่ยังไงก็ตามเอาไอ้หานี่ออกมาก่อนเลยกันในตัวลิงเนี่ยตีหมูด้วยแถมปาลูกมะกอกใส่แม่งได้ด้วยไหนดูซิว่า damage แรงไหมเป็นตัวระดับหายากสุดๆเลยนี่วะตีเร็วไหมวะเนี่ยโอเคก็ ไม่ได้แย่ตีเร็วนิดนึงไม่ไม่ใช่นิดนึงอ่ะก็เร็วเลยแหละกูหวังว่ามันจะเก่งนะอืมป่าโอ้ทีเดียวทีเดียวกระเด็นแต่ไม่ตายอ่าเฮียน่าผิดหวังวะกูอยากรู้ damage เฉยๆเลยว่ามัน damage มันแรงขนาดไหนถ้าปาใส่บ้านเนี่ยเร็ว เร็ว เรียกว่าแมวลิง อืม ประมาณเท่าไหร่วะ เอ่อ ประมาณแปดร้อย damage ไม่ได้แย่นะ แต่ก็แย่ชิบหาย เดี๋ยวให้น้องน้ำกูออกมาก่อน นี่น้องน้ำกูโตแล้วขนาดโตแล้วก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ให้น้องน้ำกูตีก่อนเฮ้ย อืม โอเค ตอนนี้ไอแมวลิงก็โผล่มาแล้ว มาลองไอตัวเฮลิคอปเตอร์กูหน่อยดีกว่า ส่วนตอนนี้ก็ให้แมวตู้เย็นกูไปแทงก่อนแล้วกันสักสองสามตัว อ่ะประมาณสักสามตัวแล้วกัน น่าจะค้ำได้ยาวๆแหละ โอ้โหสามพันสามร้อย กูนั่งแช่ยาวเลย ส่วนไอ้ไข่ที่กูเล่นไปในคลิปที่แล้ว มีคนบอกว่าต้องอัปเกรดเป็นเลเวลสามก่อน เออยังไงอะอีโวอะเออ ต้องอีโวก่อนเลเวลสามแม่งถึงจะแบบโชว์เหนือจริงๆเว้ย ถึงแม่งจะเก่งแบบ overpower เก่งเกิน เก่งจนไม่ใช่มนุษย์ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันอยู่แค่ระดับตัว limited และแถมเลเวลหนึ่งเลเวลสองมันก็ทำหาอะไรไม่ได้สักอย่างเลยด้วยไอ้พวกหานี่เข้ามาใกล้เกินไปแล้วเออ นี่ไงไหนดูหน่อยซิเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลำแค่นี้เองเหรอมันแม่งไม่ใช่ระเบิดด้วยซ้ำไอ้เหี้ยแม่งเป็นตอไม้ คือแม่งตีช้ามากอะช้ามากๆเลยแหละไม่ใช่ตีช้าไปแมววัวเคลียร์สนามหน่อยกูอยากจะดู damage เฉยๆแล้วว่า damage ตอนไปตีบ้านเนี่ยมันแรงขนาดไหนไหนดูหน่อยซิว่าแรงไหมปาใส่บ้าน เปี้ยงอ่าไม่โดนดีอ่าตอนนี้น่าจะโดนแล้วนะฮึบเปี้ยงประมาณเท่าไหร่วะกูมองไม่ทันง่ายคือบ้านแม่งไม่ได้ระเบิดทันทีอ่ะพวกส้นตีนนี่มันก็เกะกะกูจังเลยคิดว่ามึงเป็นลิงแล้วมึงเท่มาโอ้ไม่ตายโดนโดนปืนใหญ่กูไประเบิดลง อืมก็มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะมันมันเออมัน กูหมดคำจะพูดหรอมัน เดี๋ยวใจเย็นมึงต้องใจเย็นๆเว้ยมึงต้องอัปเกรดเป็นรูปแบบที่สองก่อนโอเคเงินกูน่าจะพอแล้วนะอ่าเชี่ยเงินกูไม่พอโอ้โหด่านนี้มันรวมสวนสัตว์เลยนี่หว่าแสดงว่ามันจะเอาสิ่งมีชีวิตต่างๆนานานั้นออกมาขยี้กูทีเดียวเลยใช่ไหมมีอะไรบ้างเนี่ยโดฟลามิงโก้ยีราฟช้างแมมมอสฮิปโปเลมัสโคอาลัสลิงบาบูนอ่าหยานอ่าแล้วก็นกเอี้ยงแล้วก็ทางม้าลายหวังว่าจะเจอสิ่งมีชีวิตนั้นทั้งหมดในด่านนี้นะไปเลยแมวกลมดิกแดกแข่งกับมันเลยเชี่ยย้ายพวกมันมาเหิมเกิมแถวนี้เหลือเงินอีกแค่ประมาณ สองพัน ก็จะซื้อไอ้อ่าผีได้แหละช่วงนี้มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอวะนี่ไงอะไรมาสู้ได้บ้างวะเนี่ยแมวขาสลวยกับแมวตู้เย็นน่าจะ combo ก็ได้อยู่แหละเตะก้านคอมันแมวขาสลวยเปี้ยงเข้าให้ได้แล้วมาแล้วนี่ไงโอ้โหแมวผีไหนดูรูปแบบการโจมตีดิอ่าเหี้ยเอามือผุดมาจากใต้ดินมัน มันมันมันโอเคเลยมั้งโอเคแล้วก็ได้โชว์น้องน้ำด้วยเลยไหนขอเบิ่ง damage หน่อยดิที่เพิ่งโดนอัปเกรดมาเนี่ยอาจจะเก่งขึ้นแล้วมากๆเลยก็ได้เนี่ยแต่แมวผีนี่ตีเร็วดีเว้ย เปี้ยงติดคีด้วยแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูอยู่ดีเลยคือมันเหมือนไม่ค่อยแรงไอ้เหี้ยมันตีสามทีก็จริงนะแต่มันเหมือนไม่ค่อยแรงเลยอะไม่ดิกูจะบ่นทำเหี้ยกูได้ตัวระดับแรงมาตั้งเอ่อ สามตัวสองตัวดิเออ โอ้โหน้องน้ำกูตีแรงมากอ้าว แจกตัวแกเออดีเว้ยเปิดต่อเลยหนึ่งตัวชิวๆเออว่าแมวหุ่นยนต์กูเก็บมันมายังเนี่ยมาเท่านี้กูก็สามารถอัปเกรดเฮลิคอปเตอร์ได้แหละอัพจนเป็นเรียวตันเชี่ยแมวแม่งขี่หุ่นยนต์เหรอวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าจะเท่ไว้ไหนไปดูหน่อยดิราคาคงไม่เพิ่มขึ้นใช่ไหมโอเคราคาเท่าเดิมแล้วนี่ด่านอะไรเนี่ยจะว่า ด่านช็อกโกแลต what the fuck โจ้ไปทำไมด่านเมื่อกี้กูไม่เห็นเจอสิ่งมีชีวิตตัวอื่นแล้วเอาแมวขาสลวยกูไปเก็บหมดเลยแล้วกันโอเคแค่สองตัวนี้น่าจะกันได้ยาวๆแล้วแหละแต่ตอนนี้กูต้องมารอเฮลิคอปเตอร์แล้วเนี่ยโอ้โห เนาะกูเชียร์อีกนานไหมเนี่ยเอาให้แตกแตกเลยที่นี่นี่เคลียร์สนามปูพรมแดงเลยกูอะอึดไว้แมวขาสลวยรอเฮลิคอปเตอร์มาช่วย ไม่ทันแล้วใช่ไหมเคลียร์สนามไปก่อนมาแล้วกูมาแล้วโอ้คันเบิ่มๆเลยว่ะเฮ้ยโยนระเบิดโอ้เท่านี้ใช่ไหมพวกมึงที่คิดว่ามันจะเก่งแล้วไหนขอดู damage หน่อยซิว่าจะแรงขนาดไหนมึงมี minigun ไว้ทำไมเนี่ยถ้ามึงไม่ตีเนี่ยแต่แม่งเคลื่อนที่เร็วอยู่เนี่ยดูซิว่าบ้านเลือดประมาณ แปดพัน เนี่ยมันจะตีแตกเลยไหม ไปยังโอ้โหแตกเลย damage ประมาณ ห้าพันเหรอโอเคเงินกูแม่งไม่เหลือหาอะไรแล้วแต่ไม่เป็นไรเพื่อความแข็งแกร่งเว้ยก็รู้สึกว่าจะอีกนานเลยกว่าจะจบด่านเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรยาวๆไป กว่าจะจบ chapter แรกน่าจะนานน่าดูนี่ไงหุ่นยนต์กูตีเร็ววิ่งเร็วด้วยแต่ข้อเสียคือมันตีเดียวนี่แหละแต่ไม่เป็นไรให้อภัยกันได้เพราะมันเป็นตัวโปรดตัวเก่ากูเลยที่แม่งต้องมีอยู่ในทีมแน่ๆและที่สำคัญคือตอนแม่งเลเวลสิบปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นไอหุ่นยนต์ที่แม่งอยู่ใน Star Wars มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรปิ๊ปิ้วเหรอไม่มันไม่ได้ชื่ออย่างนั้นดิ มันมัน มันโอ้ช่างแม่งมันเถอะกูไม่ได้ติดหนังเรื่อง Star Wars ขนาดนั้นว่ะกูเลยไม่รู้ชื่อเฉยๆแหละแล้วก็แมวนักกล้ามมึงแข็งแกร่งแล้วทรงพลังยิงเข้าไปโอ้แรงอยู่เนี่ยแรงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยเฮียอะไรวะนะแกะเลยมันเอาแกะมาสู้ทุบเข้าไปอีกเนี่ยโดนทีเดียวหมดโอ้ยมันเอาแกะออกมาเต็มเลยว่ะเฮ้ยทุบยกน้ำหนักทุบเข้าไปอีกฮึบทุบอืมแข็งแกร่งรู้สึกแข็งแกร่งเหลือเกินเออใช่แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าเปิดประตูเนี่ยมันจะมีแมวอยู่ข้างหลังประตูอันนี้กูรู้อยู่แล้วแต่เขาบอกว่าให้เปิดต่อเนื่องแล้วเราจะได้แมวฟรีแมวต่อเนื่องกูได้ยินเสียงแต่แมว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 เนี่ยกูต้องเปิดกี่ครั้งเนี่ยร้อยครั้งภายในหนึ่งนาทีใช่ไหมโอเคจัดไป อืมเอาให้กูของฟรีกูนี่ชอบจริงเลยแต่ปัญหาคือกูต้องเปิดสุดขนาดไหนวะฮะ ไม่ต้องแมวไอ้เหี้ยเอามาให้กูสักทีของฟรีอ่ะโอ้ยนี่มันได้จริงปะเนี่ยนี่กูก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ โอ้นี่ไงโอ้แมวฟรีอ๋อเนี่ยเหรอแมวดอกไม้ โอ้โห นี่เหี้ยเลยเนี่ยไอ้นี่มันหน้าหน้าสฟิงจริงเหรอเนี่ยทำไมมันอุบาทอย่างงี้วะเนี่ยไม่จำว่าหน้าสฟิงมันดูดีกว่านี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ได้กันแม่งยังไงก็ช่าง ตอนนี้เรามีทีมหุ่นยนต์อยู่เนี่ยแมวออติมัสกับแมวบับเบิลบีกูเห็น damage พวกมึงแล้วกูท้อเลยเลยชิบหายแล้ว cooldown เรียกกันด้วยนะเนี่ยบุกเข้าไปเลยแมวหุ่นยนต์แมวหุ่นยนต์จะครองโลกแล้วก็แมวสเก็ตว่ายน้ำบนทะเลทรายสุดยอดแม่งไม่มีฮาเลยแบบสมจริงขนาดนี้มาก่อนเลยอืมแจ่มมากโคตรดีกูคิดถึงตัวพวกมึงจริงๆหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานโอเคจบไปสำหรับอีด่านนี่หุ่นยนต์ลุมยิงบ้านถึงไอ้เผาขานี่มันจะไม่ตีหมูก็เหอะแต่อย่างน้อยมันก็ตีตัวเดียวจนชนะได้อ่ะแล้วก็ได้แมวใหม่ด้วยไหนดูซิว่าแมวใหม่นี่มันแมวอะไรวะอย่าบอกนะว่านี่มันนี่มันแมวตัวโปรดกูเลยแมวที่กูใช้ในสมัยก่อนถึงมันจะตีเดียวก็จริงแต่มัน damage แรงมากๆนั่นก็คือชิบหายแล้วหน้ามันไม่ได้อุบาทอย่างงี้มันมันตัวเหี้ยไอ้สัตว์จำได้มันเป็นแมวมังกรไม่ใช่เหรอตัวเหี้ยในกระป๋อมเหมือนไอ้เหี้ย